ผู้ชายที่ดูแพงนะคะ จะมีคุณสมบัติ 7 ข้อนี้นะคะ ซึ่งทั้งหมดนี้เป็นคุณสมบัติที่ดีนะจ๊ะ เรา สามารถที่จะปรับบุคลิกภาพของเรา หรือว่าปรับเปลี่ยนอะไรบางอย่างของเราเพื่อให้เป็นคนที่มีคุณภาพได้นะ ถ้าเกิดว่าคุณฟังคลิปนี้จบนะคะ อย่าลืมกดแชร์คลิปนี้ไว้ดูแล้วก็ส่งให้เพื่อนๆต่อด้วยนะมาดูกันว่าผู้ชายที่ดูแพงนะคะ เป็นที่หมายปองของสาวๆนะคะ มีอะไรบ้าง ข้อแรกเลยก็คือเป็นคนที่ดูแลใส่ใจบุคลิกตัวเองนะคะโอ้เรื่องบุคลิกนี่เป็นเรื่องใหญ่มากนะทุกคน หลายคนอาจจะมองว่าครูผมตั้งใจทำงาน หนูตั้งใจทำงาน หนูทำมาหากินอ่ะ หนูไม่สนใจเรื่องนี้ได้ไหมอ่ะ ไม่ได้ <laughs> เพราะว่าสิ่งนี้คือสิ่งที่คนจะตัดสินเราเนาะ จากการเจอครั้งแรก หรือว่าจากการพบเจอระหว่างทางเนาะ เขาจะตัดสินคุณจากรูปลักษณ์ภายนอกของคุณก่อนเลย จากบุคลิกภาพของคุณก่อนเลยนะคะ บางคนเนี่ยฐานะร่ำรวยมากเนาะ แต่ว่าบุคลิก โอ้เราเหมือนคนแบบอีกเกรดหนึ่งเลยอย่างเงี้ยเขาก็ตัดสินเรา และมันก็ทำให้การเลือกคู่ชีวิตมันก็ส่งผลเหมือนกัน คนอาจจะไม่เลือกเราด้วยนะคะ บางทีเขารู้สึกว่าเฮ้ยเอามาอยู่ข้างๆแล้วมันแหมอวดไม่ได้เลยอย่างเงี้ยนี่เพราะฉะนั้นเนี่ยเรื่องบุคลิกเป็นสิ่งสำคัญนะคะ และมันก็เป็นคุณสมบัติที่ผู้ชายที่ดูแพงอ่ะเขามีกันทุกคนนะ ข้อ2นะคะ ความมั่นใจ คนที่มีความมั่นใจนะครูเกจะบอกว่าโอ้คุณสามารถชนะคนอื่นๆไปได้เกินครึ่งแล้วนะคะ ความมั่นใจเนี่ย มันส่งผลทางจิตวิทยาอย่างหนึ่งก็คือคนที่เห็นคุณเนี่ยเขารู้สึกว่าคนนี้เป็นคนมีความรู้อ่ะคนนี้เป็นคนแบบเฮ้ยไม่ธรรมดานะอะไรอย่างเงี้ยเขาคิดไปเองนะคะ แต่จริงๆมันเป็นศาสตร์ของเรื่องจิตวิทยา แต่ถ้าเราเป็นคนที่ไม่มั่นใจเนี่ยบางทีเรามีองค์ความรู้ในตัวเองเยอะมากเลยนะคะ แต่ความมั่นใจไม่มีอย่างเงี้ยคนก็ตัดสินเราไปอีกแบบนึงเลยว่าคนนี้ไม่เท่าไหร่อะไรอย่างเงี้ย ลองสังเกตดูสิคนที่มีความมั่นใจตัวเองสูง จะสามารถที่ เป็นผู้นำของกลุ่มได้มากกว่า เป็นที่ต้องการของสาวๆได้มากกว่าด้วยนะคะ เพราะมันเป็นบุคลิกที่ดูแล้วแบบมีสง่าราศี พาไปไหนแล้วก็รู้สึกว่าเฮ้ยอวดได้ยืดได้อย่างเงี้ย ข้อ3ค่ะ ผู้ชายที่ไม่เจ้าชู้นะคะ หลายคนอาจจะสงสัยว่าเอ้าครูแล้วไม่เกี่ยวอะไรกับความที่เขาดูแพงหรือไม่แพง พวกเรารู้ไหมว่าคนที่สามารถ หักห้ามใจตัวเองได้ หรือมีขอบเขตกับตัวเองอะว่าอันไหนเหมาะสม อันไหนที่เอ้ยต้องเบรกนะ อันไหนที่แบบเราไปต่อได้นะอะไรอย่างเงี้ย เขาสามารถที่จะบังคับใจตัวเองได้ เขาเอาชนะตัวเองได้ อย่างเงี้ยผู้หญิงที่มีคุณภาพหน่อยจะรู้สึกว่าคุณเป็นคนที่ดูแพง คุณเป็นคนที่เอ้ยไม่ธรรมดาเว้ย เขามีวุฒิภาวะทางด้านอารมณ์ คือมันสามารถมองไปได้อีกไกลหลายเรื่องมากเลยนะคะ และมันทำให้ ผู้หญิงเนี่ยมองว่าคุณเป็นคนที่เชื่อใจได้ด้วยถูกไหมพอเราเห็นคนเจ้าชู้อะแวบแรกในใจเราผู้หญิงส่วนมากจะคิดว่า เฮ้ยไว้ใจไม่ได้อะไรอย่างเงี้ยแล้วมันก็พานคิดไปถึงเรื่องอื่นๆได้อีกในอนาคตเพราะฉะนั้นแล้วอ่ะคุณสมบัติที่ดูแพงของผู้ชายนะครูเกคิดว่าถ้าเราเป็นคนไม่เจ้าชู้อันเนี้ย เป็นคุณสมบัติที่เยี่ยมยอดมากๆที่เรามีติดตัวแล้วครูว่ามัน work อ่ะคนเนี่ยถ้าสมมุติเขาเป็นคนที่เอาชนะใจตัวเองได้อันนั้นแหละคือจุดแพงของเขาเลย นะคะซึ่งสามารถที่จะโอชนะผู้ชายคนอื่นๆได้เลยด้วยนะเพราะว่ามันเป็นของหายากข้อ4ค่ะผู้ชายที่ไม่คิดเล็กคิดน้อยเนาะซึ่งคนไม่คิดเล็กคิดน้อยเนี่ยเอาง่ายๆพูดง่ายๆเลยก็คือคนสุขุมนั่นเองนะคะไม่แบบจุกจิกไม่แบบเอาเก็บมาเป็นสาระหมดทุกเรื่องอย่างเงี้ย คือจะมีวุฒิภาวะอารมณ์สูงมากนะคะอะไรที่เขารู้สึกว่าไม่ได้เกี่ยวกับเขาอะไรเงี้ยเขาก็ไม่ได้เอามาเป็นเรื่องส่วนตัวไปซะทั้งหมดไม่ต้องแบบว่าเป็นประเด็นไปซะทั้งหมดอะไรเงี้ยเขาสามารถที่จะ manage ตรงนั้นได้ครูคิดว่าตรงนั้นอ่ะเป็นส่วนที่ทำให้คุณมีเสน่ห์แล้วก็ดูแพงมากๆนะคะ ผู้หญิงหลายคนบางที เขาจะมองหาผู้ชายแบบเนี้ยแต่มันหายากนะไม่ได้หาง่ายๆเลยผู้ชายที่สุขุมเนี่ยเพราะว่าบางทีเราไปเจอคนที่แบบโอ้ <laughs> ชุดใหญ่ไฟกระพริบก็มีถูกไหมคือเป็นเรื่องเป็นราวไปซะทั้งหมดอย่างนั้นมันจะขาดเสน่ห์นะคะแต่ถ้าอยากดูแพงเนาะความสุขุมความมีวุฒิภาวะทางด้านอารมณ์คือคุณสมบัติที่เราจะต้องมีเลยข้อ5ค่ะผู้ชายที่ไม่เป็นน้ำเต็มแก้วนะคะคือความอีโก้เนาะของผู้ชายทุกคนนะเขามีเป็นธรรมชาติของเขาอยู่แล้ว เขาอยากจะแบบแสดงศักยภาพอยากจะเป็นคนเก่งในสายตาคนอื่นๆอยากจะได้รับการยอมรับอันนี้อยู่ในตัวธรรมชาติของมนุษย์ด้วยนะคะ แล้วก็ มันจะหายากด้วยนะ ถ้าเกิดว่า ในความคิดที่แบบเขาสามารถเรียนรู้อะไรได้เรื่อยๆอ่ะพัฒนาตัวเองได้ตลอดอย่างเงี้ยไม่ทำตัวเป็นน้ำเต็มแก้วไม่ตัดสินฟังก่อน ดูข้อมูลก่อนอะไรเงี้ยถึงจะแบบตัดสินใจอะไรครูว่าคนแบบนี้ดูแล้วมันสามารถที่จะพัฒนาต่อไปได้คือไม่ติดอยู่กับที่แต่ถ้าเราทำตัวเป็นคนที่มีความคิดที่อยู่ในกรอบสี่เหลี่ยมเราจะไปข้างหน้าได้ยากจริงไหมเพราะฉะนั้นถ้าเขาเป็นคนที่น้ำไม่เคยเต็มแก้วเลยเขาเรียนรู้ได้ตลอดคือมีมุมมองได้หลายๆมุมอ่ะยิ่งเขาเรียนรู้เยอะเขาจะไม่ตัดสินคนอื่นเยอะเพราะว่าเขาก็สามารถที่จะยืดหยุ่นกับเหตุการณ์หลายๆอย่างได้จริงไหมคะครูว่าแบบนี้ทรงพลังมีเสน่ห์แล้วมันทำให้คุณเป็นคนที่ดูมีราคาแพงด้วยข้อ6ค่ะผู้ชายที่มีเป้าหมายในชีวิตนะคะคุณรู้ไหมว่าเมื่อไหร่ที่คุณเป็นคนที่มีเป้าหมายในชีวิตแบบชัดเจนอะเคลียร์มากเลยเป้าหมายของคุณคือชัดมันเคลียร์คุณจะไปอย่างเงี้ย ผู้หญิงจะหลงเสน่ห์คุณมากนะมันเป็นคุณสมบัติที่แพงมาก <laughs> ที่ผู้หญิงโหยหาแล้วก็อยากได้คือในธรรมชาติของผู้หญิงเนี่ยเราต้องการคนเป็นผู้นำเนาะ ผู้ชายหลายคนเราทำตัวเป็นผู้ตาม มันก็เลยกลายเป็นคนที่ขาดเสน่ห์แต่เมื่อไหร่ที่คุณแบบว่ากลายเป็นผู้นำขึ้นมาได้ ด้วยการที่มีเป้าหมายในชีวิตที่มันชัดเจนให้ผู้หญิงเขาเห็นเนี่ย อันนี้แหละมันทำให้ผู้หญิงเขารู้สึกไม่อยากจะสูญเสียคุณไปเลยอ่ะคุณดูมีราคา คุณดูมีค่ามากขึ้นในสายตาเขา และจริงๆแล้วผู้หญิงเองนะคะ ถ้าคุณอยากเป็นคนที่มีค่ามีราคา ดูแพง คุณต้องเป็นคนที่มีเป้าหมายในชีวิต ไม่ใช่เลื่อนลอยไปวันๆ ครูให้อีกข้อหนึ่งนะคะ ผู้ชายที่มี passion นะคะ เขามีความหลงไหลกับอะไรบางอย่าง ซึ่งเป็นสิ่งที่เราเรียกว่า hobby เนาะมีงานอดิเรกเป็นของตัวเองอย่างเงี้ย นอกจากเขาเป็นคนที่มีเป้าหมายในชีวิตแล้วเขามีอะไรให้ทำมีอะไรที่เขาหลงไหลเป็นพิเศษอย่างเงี้ยค่ะ เขาจะเป็นคนที่ดูมีเสน่ห์มากเนาะ ผิดจากคนที่ไม่มีอะไรเลยนะคะ <laughs> บางที ผู้ชายหลายคนมีความคิดว่าครูเกตผมเนี่ยทำงานหนักมากเลยนะ เช้าไปทำงานเย็นกลับบ้านมาหาลูกมาหาเมียอะไรเงี้ย ผมทำงานเก็บเงิน แต่แฟนมีกิ๊ก ผู้หญิงไปมีคนอื่นเพราะอะไร เพราะว่าเราไม่มีอย่างอื่นที่มันน่าสนใจ เราไม่มี passion อะไรที่มันน่าหลงไหล คือต้องเข้าใจธรรมชาติมนุษย์อย่างนี้อย่างหนึ่งว่า เมื่อไหร่ที่เรามีความหลงไหลอะไรนะคะ แล้วมันดูแบบเฮ้ยน่าสนุกจังเลย มันดูตื่นเต้น มันดูเป็นอีกมุมมองใหม่ๆหนึ่งที่ผู้หญิงได้อยู่กับเราเนี่ย เขาจะรู้สึกว่าเราเป็นคนมีหลายมุม เป็นหนังสือที่อ่านเท่าไหร่ก็ไม่จบ อย่างเงี้ยมันจะมีเสน่ห์มากกว่า ถูกไหม แต่ถ้าเกิดว่าเราเช้าชามเย็นชาม เช้าชามเย็นชาม ไปทำงานไม่ได้คิดอะไรมาก อยู่ไปแบบว่าเรียบง่ายเกินไป มันก็ทำให้ความสัมพันธ์จืดจางลงได้เหมือนกัน และคุณก็ดูไม่แพงด้วยนะคะ โอเคนะ ทั้งหมดนี้นะคะ เป็นความรู้ที่ครูเกตอยากจะมอบให้พวกเราทุกคนเนาะ อย่าลืมกดไลค์แล้วก็กดแชร์คลิปนี้ไปให้เพื่อนๆของพวกเราด้วยนะคะ